สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับกุ้งกิ้งค่ะวันนี้จะทำวิดีโอ Favorite ประจำเดือนมกราคมนั่นเองก็คือปีใหม่ละ <laughs> 1 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะก็วันนี้นะคะก็แวะมาคุยกันสั้นๆเพราะว่า Favorite ในเดือนนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอจะมีมาบอกเล่ากันอยู่บ้างนะคะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ Favorite เดือนนี้ว่ามีอะไรบ้างเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงผิวค่ะตัวนี้เลยที่ถูกใจนะคะเป็น Johnson's Body Care นะคะสูตร 24 Hour Lasting Moisture Body Lotion ก็เป็น Body Lotion ของ Johnson นั่นเองนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้คือที่ชอบเลยนะคะที่ชอบจริงๆก็เพราะว่าหนึ่งเลยมันหอมกลิ่นเขานี่นะคะหอมมากหอมอีกแล้วอีบ้า ชนีบ้าของหอม นะคะกลิ่นเขาแบบทำให้รู้สึกว่าแบบอุ้ยรู้สึกสบายรู้สึก relax นะคะเวลาใช้แล้วรู้สึกแบบrelax ผ่อนคลายนะคะแล้วก็ถามจริงๆนะว่ามัน 24 hour lasting moisture จริงไหมมันก็ให้ความชุ่มชื่นนะคะหลังทาก็รู้สึกว่าโอเคผิวนุ่มดีผิวนุ่มแต่ว่าสำหรับความชุ่มชื่นเนี่ยเนื่องจากจริงๆเป็นคนผิวแห้งผิวกายเนี่ยนะคะแห้งมากๆผิวตัวแบบแตกเลยอะก็มันก็ยังไม่ช่วยถึงขนาดนั้นนะคะคือกุ้งกิ้งเนี่ยตอนเนี้ยคือทำงานอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาแล้วก็ ผิวก็จะยิ่งแห้งกว่าเดิมจากปกติที่แต่ก่อนเนี่ยแห้งอยู่แล้วขนาดไม่อยู่ห้องแอร์นะผิวยังแตกเลยตอนนี้ก็ยิ่งแห้งผิวตอนนี้ก็ยังเป็นขุยอยู่บ้างนะคะแต่กูมีว่าเจ้าตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ทาโลชั่นเลยนี่ก็อาจจะแห้งแตกระแหงแย่กว่านี้นะคะแต่ก็โลชั่นก็ช่วยได้ในระดับที่น่าพึงพอใจระดับหนึ่งเลยนะคะเรื่องความชุ่มชื้นก็เลยชอบตัวนี้นะคะ มันแล้วขวดมันน่ารักน่าใช้สีมันกลิ่นมันเนี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกดีเวลาใช้เนาะก็ชอบตัวนี้ แล้วก็มาถึงเรื่องการแต่งหน้าบ้างเดือนนี้ใช้รองพื้นอยู่สองตัวค่ะแล้วก็ชอบ นะก็เป็นตัวนี้ ดึง ก็เคยทำรีวิวไปแล้วเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะบอกไปแล้วว่าเป็น the best of 2014 นะคะเป็นดีที่สุดของปีที่แล้วแล้วก็เดือนนี้คือพอดีว่าช่วงก่อนหน้านี้คุณกี้จะใช้ BB Cream ซะเยอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันง่ายนะคะแล้วก็มันเร็วดีแบบใช้กับฟองน้ำเร็วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพอ เริ่มแบบรู้สึกว่าเบื่อเบื่อแบบเบื่อพวกนั้นแหละค่อนข้างอยากจะได้ลุคที่เป็นธรรมชาติดูผิวดีผิวสวยสุขภาพดีเป็นธรรมชาตินะคะก็เลยคิดว่า จะใช้อะไรดีแล้วก็ลืมไปว่าอ๋อเราชอบตัวนี้นะแล้วเราก็กลับมาใช้นะคะซึ่งแบบมันจะหมดแล้วไงก็เลยตอนนี้มันหมดแล้วแหละก็ต้องเคาะนะคะเวลาใช้ก็กลับมาใช้แล้วปรากฏว่าเฮ้ยปลื้มกับผลลัพธ์อะค่ะอย่างที่เคยบอกว่าหนึ่งเลยมันให้ความให้ผิวที่ดูธรรมชาตินะคะดูนวลเนียนไปกับผิวอย่างเงี้ยแล้วก็แบบลุคที่ได้ออกมาคือ มันไม่ดูโบ๊ะไม่ดูหนาคือมันดูเป็นผิวที่ดูสุขภาพดีค่ะก็เลยชอบตัวนี้กลิ่นดี texture ดีนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ที่ให้ออกมากับการแต่งหน้าก็เลิศเวอร์วีมากๆนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดแล้วก็คาดว่าต้องไปซื้อใหม่แต่ว่าเมียวไม่แน่ใจว่าจะซื้อหรือยังนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีพวก Product ที่ซื้อไว้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ก็มีแล้วก็มี Product บาง Product ที่มีอยู่แล้วก็ไม่ได้ใช้คือแบบไอ้ที่มีอยู่มันใช้ไม่หมดไงก็เลย แล้วก็ไปซื้ออะไรมาลองใหม่ๆอีกก็ยังไม่ได้ใช้อีกก็เลยว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ไปซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวนี้คือรองพื้นที่สามารถใช้ได้ทุกวันสำหรับกุ้งกิ้งแล้วก็ใช้ทีไรก็ไม่เคยผิดหวังนะสีที่กุ้งกิ้งใช้เป็นสี52 Vanilla นะคะเป็นสีกลางที่เคาน์เตอร์มี3สียังไงไปลองเลือกกันดูนะตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะเป็น ตัวพื้นผิวเหมือนกันก็ใช้สลับกันกับตัวเมื่อกี้นะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Pure Beauty นะคะ Multi-function BB Cream Bulgaria Rose นะคะ SPF 42 PA บวกบวกนะคะก็เป็น BB Cream ที่ตอนนั้นคุณกิ้งเคยทำฮอให้ดูแล้วตอนแรกคือตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อจำได้ไหมตอนที่เคยเล่าให้ฟังไม่ได้ตั้งใจซื้อพอดีว่ามันลดราคามีโปรโมชั่นตอนนั้นที่วัตสันเขาก็เลยแบบว่าแนะนำเรามาว่าเอ้ยตัวนี้ลองดีนะดีดีลองเอาไปใช้ดูแล้วปรากฏว่า ตอนที่ซื้อมาคือยังไม่ได้ใช้ค่ะเพิ่งจะได้มาลองจับใช้จริงจังก็หลังๆนี่แหละตอนที่ซื้อมาแรกคือมันไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าจะใช้ตัวอื่นอยู่ พอมาใช้ตัวนี้ คือรู้สึกว่าคือตอนแรกที่ลองเมื่อก่อนนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างมันวาวอะค่ะมันค่อนข้างจะวาวนิดนึงฉ่ำเกินไปหรือว่าตอนนั้นคือแบบบีบ product ออกมาเยอะก็ไม่รู้นะคะเลยไม่ค่อยปลื้มใจตอนนั้นเท่าไหร่แล้วจับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้ก็ไปหยิบแบบไม่รู้จะใช้อะไรแล้วรู้สึกเบื่อๆก็เลยแบบโอเคลองใช้เจ้าตัวนี้กับใบหน้าดูแล้วแบบเราก็ลงบางๆนะคะลงแบบปกติแบบไม่ได้ลงหนามากแล้วปรากฏว่าสีที่ออกมาแล้วก็ texture บนพื้นผิวเราที่ออกมานี่คือแบบว่าเฮ้ยดูดีคือโอเคมากๆนะคะแต่ว่าแนะนำว่าอย่าโบกหนาเกินไปเพราะไม่งั้นจะดูโบกมันจะดูแบบไม่เป็นธรรมชาติถ้าเกิดใช้ในประมาณที่พอดีแล้วก็เกลี่ยดีๆคือแบบว่าเขาจะดูเป็นธรรมชาตินวลเนียนในระดับพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้ปกปิดคุณนี้รู้สึกว่ามัน sheer to medium นะไม่ถึงกับ full coverage ก็คือปกปิดได้ระดับปานกลางก็ถือว่าโอเคค่ะก็คือให้สีที่ออกมาโอเคดีแล้วก็ความเนียนก็เลิศเหมือนกันนะตัวนี้กุ้งกิ้งทิ้งกล่องเขาไปแล้วอ่ะเขาบอกว่ามันมีแบบคุณสมบัติอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะกับเจ้าตัวนี้ก็ยังไงลองไปหามาใช้กันดูกุ้งกิ้งไม่แนะนำสำหรับสาวที่มีผิวมันนะถ้าผิวแห้งอ่ะโอเคใช้ตัวนี้น่าจะเลิศ work อยู่นะคะโอเคชอบนะใช้ทั้งเดือนเลยคือใช้เยอะมากใช้ตลอดเวลาตัวนี้แล้วก็ product ต่อไปค่ะเป็นเกี่ยวกับคิ้วปรากฏว่าไปเล่นกับของเก่าๆที่มีอยู่นะคะก็เป็นตัวนี้ เป็น อายแชโดว์นะคะเขียนคิ้วของเคสนั่นเอง ตัวนี้เลยที่คุณกิ้งบอกว่าเป็น Best of 2014 อีกอันหนึ่งนะคะ คือคุณกิ้งใช้มานานหลายปีแล้ว แต่ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เพราะว่าหันไปใช้พวกดินสอซะเยอะเพราะมันง่ายมันเร็วดี แต่ถามว่าทำไมถึงกลับมาใช้ตัวนี้กุ้งกิ้งกลับมาใช้ตัวนี้กับคิ้วเลยนะ คืออย่างที่บอกแบบก่อนหน้านี้คือชอบในการเอามาไล่ดั้งใช่ไหมแต่ว่าหลังๆเนี่ยเอามาใช้เขียนคิ้วเลย วันนี้ไม่ได้ใช้นะวันนี้ใช้ดินสอ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำ tutorial ไปนะคะ เดี๋ยวคงได้ดูกัน ก็กลับมาใช้ตัวนี้ ทำไมถึงกลับมาใช้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไปได้แปรงมาไปสอยแปรงมาใหม่นะคะ แล้วแปรงก็เป็น favorite ด้วย คือไปได้แปรงตัวนี้มาเลยค่ะ เป็นแปรงเขียนคิ้วของ MTI นะคะ คือพอดีว่ากุ้งกิ้งเนี่ยก็แบบมองหาพวกแปรงเขียนคิ้วที่มีลักษณะหัวเล็กๆ แบบนี้มานานแล้วเนาะ คือกุ้งกิ้งก็มีแบบพวกแปรงเขียนคิ้วที่แบบหัวใหญ่ๆอ่ะมีแล้วเยอะแยะนะจ๊ะ คือแบบมันใหญ่อะแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบมันค่อนข้างนิ่มอะค่ะ ก็เลยแบบเฉยๆไม่ค่อยชอบ แต่ถามว่าผลลัพธ์ดีไหมก็ได้ผลลัพธ์ที่โอเค แต่ว่าใจอยากได้แบบพวกพู่กันที่เวลาเขียนคิ้วมันเป็นแปรงสั้นๆ หัวเล็กๆกันนะคะ แบบนี้เพราะรู้สึกว่ามัน control ได้ง่ายกว่า แล้วปรากฏว่าไปเจออีเจ้าตัวเนี้ยขายนะ ก็เลยหยิบมาเลยนะคะพอซื้อมาปั๊บก็ต้องใช้กับพวก product เขียนคิ้วที่เป็นฝุ่นใช่ไหมเราก็เลยกลับมาใช้กับเจ้าตัวนี้นะคะ ปรากฏว่ามันเป็นอะไรที่ work มากนะคะ คือไอ้เจ้าตัวนี้ทำให้การเขียนคิ้วด้วยฝุ่นนะคะ สามารถ control ทรงได้ง่าย สามารถ control เส้นที่อยากได้นะคะ ทรงอะไรอย่างเงี้ยได้โอเคมากหนึ่งคือ control ได้ง่ายได้ทรงที่ต้องการนะคะ แล้วก็ประกอบกับตัวเนี้ยสีมันโอเคนะคะ เวลาใช้ร่วมกันเวลา look ที่ออกมาแล้วก็เลยถูกใจได้ดีมากๆนะคะ สีที่กุ้งกิ้งใช้เป็นสี EX5 ค่ะ มันมีอยู่2เฉดมั้งคะนี่ใช้สี EX5 เนาะก็เป็น favorite ของเดือนนี้ไปคู่กันนะคะ2ตัวนี้ เย่จะหมดละ <laughs> ไม่ต้องตกใจคือ favorite เดือนนี้มีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าใช้เครื่องสำอางแบบไม่กี่ชิ้น เป็นลิปสติกค่ะ เนื่องจากหลังๆนี้กุ้งกิ้งฝึกงานเนาะ แล้วก็ลุคเวลาการแต่งหน้าเนี่ยก็อยากจะได้ลุคที่ไม่หวือหวามากนัก อยากได้ลุคที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดูดีดูภูมิฐานอย่างเงี้ย ก็จะเลือกสีลิปสติกที่ดูโอเคธรรมชาติ แต่ว่าก็ให้ความให้สีสันเพิ่มเข้ามานิดนึง แต่ก็ยังดูสุภาพอยู่นะคะ สีที่เป็น favorite 2 เดือนนี้ที่ใช้นะคะ ก็เป็น2สีนี้เลย เป็น Revlon ColorBurst Lip Butter นะคะ2สีด้วยกันสีที่ชอบก็นี้เนี่ยค่ะ สีนี้นะคะ 096 นะคะ สี Macaroon แล้วก็ สี Macaroon ก็จะเป็นคือ2สีนี้มันคล้ายกันมากอะเอาจริงๆให้ตายเถอะนะ สีก็จะเป็นแบบนี้ เคยเป็น favorite ในเดือนก่อนๆไปแล้วนะ ก็เคยเห็นแต่ว่าเดือนนี้กลับมาใช้ของเก่าๆนะ ก็กลับมาชอบ อีกสีหนึ่งเป็นสี 505 นะคะ Berry Smoothie สีก็จะคล้ายๆกัน แต่อันนี้จะออกเป็นโทนชมพูมากกว่า ไอตัว Macaroon เนี่ยจะออกไปทางส้มๆนิดนึงนะคะ แต่ส่วนเจ้า Berry Smoothie เนี่ยจะออกไปโทนชมพูหน่อยนะคะ แต่จริงๆสีมันใกล้เคียงกันมากมากนะ ส่วนตัวก็แอบเทใจมาทาง Berry Smoothie นิดนึงนะคะ เพราะมันออกไปโทนชมพูก็แล้วแต่ลุคที่อยากจะได้ มันก็คล้ายๆกันนะแต่ว่านะ คล้ายกันแต่ก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีเม <laughs> ก็ใช้อยู่2สีนี้นะคะเป็นสี Favorite ที่สามารถใช้ในการแต่งหน้าไปทำงานดูภูมิฐานนะคะดูเรียบง่ายแต่ก็ดูไม่จืดเกินไปทำให้ลุคของเราดู fresh ขึ้นมานะคะหมดแล้วค่ะ วันนี้ค่อนข้างเร็วนิดนึงนะคะกับ Favorite ที่เอามาพูดกันเพราะว่าในเดือนนี้คุณกิ้งไม่ค่อยได้ใช้อะไรใหม่ๆเท่าไหร่ก็คือจะใช้ของเดิมๆแบบคือกลับไปคุยนะคะกลับไปดูว่าของเก่าเราใช้อะไรแล้วก็เลยใช้พวกนั้นแล้วส่วนใหญ่ที่ใช้นี่จะใช้ของที่รู้สึกว่าโอเคใช้แล้วรอดแน่นอนใช้แล้วแบบไม่พลาดนะคะเพราะว่าตอนแต่งหน้าทุกวันเนี่ยคือค่อนข้างใช้เวลาที่รวบรัดนิดนึงต้องใช้อะไรที่แบบไม่ต้องคิดเยอะค่ะใช้แบบหยิบแล้วใช้ได้เลยเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ใช้ตลอดทั้งเดือนก็จะเป็นอะไรพวกนั้นเนาะก็ เอามาบอกเล่ากันค่ะกับ Favorite ที่ใช้ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะว่าใช้อะไรแล้วถูกใจไปบ้างยังไงไปลองเล่นดูไปลองหาเล่นตามกันได้นะคะแล้วก็เดือนนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยใช้อะไรแล้วชอบบ้างก็เอามาแชร์มาบอกเล่ากันบ้างก็ดีนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันกับคลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะติดตามคลิปต่อๆไปนะคลิปต่อๆไปว่าคุณนี้จะเอาอะไรมาแชร์มาบอกเล่ากันใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะสามารถกด subscribe ได้ค่ะเพื่อติดตามการอัปเดตว่าคุณกิ้งจะเอาคลิปวิดีโออะไรเอาเรื่องราวอะไรมาบอกเล่ามาแชร์กันนะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยแล้วก็ส่วน social network อื่นๆก็สามารถไปติดตามกันได้ค่ะ Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ Instagram Twitter คุณกิ้งจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ list ของข้าวของที่ใช้ก็จะ list ไว้ด้านล่างด้วยนะคะมีอะไรพูดคุยกันได้ค่ะคุณกิ้งยินดีจะตอบเสมอนะคะถ้าเป็นคำตอบที่ตอบได้นะก็คือส่วนใหญ่คุณกิ้งจะตอบหมดแหละนะอะไรที่พยายามตอบได้ก็จะตอบอ่ะ แต่ถ้าไม่รู้นี่ก็จะบอกว่าไม่รู้นะคะแล้วก็บางคนที่มาเมนแล้วถ้าเกิดคุณกิ้งไม่ได้ตอบจะมี2ประเด็นคือไม่รู้ว่าจะตอบอะไรกับ2คือมันตอบไม่ได้ประมาณว่า เหมือน account ของเพื่อนๆน่าจะแบบว่าเซตไว้ว่าไม่ให้มีการ reply อะค่ะคือคอมเมนต์ใช่ไหมคะเวลาเราคอมเมนต์เนี่ยมันจะมีปุ่มให้กด reply ก็คือตอบกลับนั่นเองแต่บางคนที่มาเมนต์นะคุณกิ้งหาปุ่มตอบกลับไม่ได้อะค่ะคือแบบว่าเหมือนน่าจะเป็นการ setting ของเพื่อนๆที่ล็อกเอาไว้ไม่ให้มีการ reply นะคุณกิ้งก็ต้องขออภัยขอโทษด้วยถ้าคุณกิ้งไม่ได้ตอบเพราะว่าคุณกิ้งไม่รู้จะกดตอบยังไงบางคนคุณกิ้งก็ add คอมเมนต์ที่ mention ชื่อไปนะคุณกิ้งก็พยายามสุดๆแล้วนะคะก็เขากดตอบไม่ได้ค่ะแต่ก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคนนะคะหรือว่าถ้าใน YouTube ยังไงไม่สะดวกก็ตามไปที่ Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะไปคุยกันไปโพสต์หน้า wall ไปอะไรก็ได้เดี๋ยวคุณกิ้งจะมาตอบนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วนะคะฝากไปด้วยเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย